มา มามาคิงคิงสิบแต่สิบไม้ นับตัวเพื่อ เพื่ออะไรครับเนี่ย เอสวยมาสุดท้ายถอดถอดอังอังคิวสวยโอเค very good จัดไปวายมาแล้วต่อเนื่องได้แน่นอนครับจัดไปอีกชุดหนึ่งฮะเรามีต่ออีกชุดหนึ่งครับ สวยคิวโอ้โห ดูดใหญ่ไฟกระพริบครับสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผม Heng เจ็ดแปดเก้า Channel กับเกม Crypto Go ครับเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองฮะก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่างก็เจ็ดแปดเก้าอีกเช่นเคยเพื่อนๆคนไหนสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ไปครับวันนี้เตรียมงบมาค่อนข้างโอเคฮะลองของคริปโตกันหน่อยครับ เล่นหุ้นกันหน่อยฮะเล่นหุ้นกันหน่อยครับ ไปครับปั่นทิ้งปั่นขว้างปั่นเช็ครายจ่ายไปก่อนฮะก่อนจะซื้อฟิวเจอร์แบบจัดหนักๆและจัดเต็มๆเลยครับจัดไปฮะ หมายแรกไปยังไงครับสิบไม้พอดีคำไม่มีของแถมใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นครับ จัดมาฮึบเงียบไปครับไม้แรกแล้วไม้สองโอเคสวยสิบมาแล้วครับ คิวล่วงมาก่อนไหมครับคิวครับ คิวกับ iPhone ฮะโอเค very good เป็นคิงครับแต่คิงไม่ล่วงโอ้เว้ยเป็นเกม Y ถ้าได้เข้า Y คือ Y ขึ้นทั้งแถบเลยครับ โอเค เป็นอะไรฮะเป็นแจ็คครับคิวมาเป็นเข่งขอแจ็คหน่อยได้ไหมครับแจ็ค ยังไม่เห็นหน้าของ Y ผมเลยนะเนี่ย คิวครับโอ้ยไม่เข้า เอาละหยาบคายมาแล้วครับ หยาบคายหยาบกระด้างแล้วฮะ โอ้ยสวย คิวคิงโอเค very good ได้วายคู่ครับได้ต่อเนื่องแน่นอนแต่ตกตัวถูกหมดเลยครับโอเค โอ้ตกตัวถูกไปหน่อยครับ การคูณผมก็ยังน้อยอยู่ด้วยโอเคแต่ไม้สุดท้ายไหลไปก่อน คืนทุนมาก่อน ไหล ได้ลองครับได้ลองได้เล่นฮะ จะไปต่อจะไปต่อครับ จะอัดดีไหมครับ รายจ่ายมันยัง ขัดขัดอยู่นะ ไม่ไหวแล้วจัดหนักเลยครับ มา ขอลองหน่อยแล้วกัน หมายแรกก็ผ่านไปอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับใช้ได้ไม่เสียครับ หมายนี้จัดหนักๆเลยฮะแล้วยังไง มา คิว คิวมาก่อน คิว คิวไม่มาสิบไม่มี เริ่มจะหยาบคายแล้วครับ เอ๊ะ คิงแจ็คโอ้โห สวย จัดมาครับโอ้โหเป็นวิศวกรแล้วมันจะเข้ายังไงครับเนี่ยตัวแพงครับ ค่อนข้างเข้ายากครับค่อนข้างจะหยาบสิบสวย ก็เพิ่มตัวคูณไปก่อนไหลไป ตัวคูณมาแปดแล้วครับ แล้วก็เงียบเงียบเหงาเหงาอยู่นะ ลงแบบเหงาเหงาเลยครับลงแบบให้กูไปทุ่มต่ออีกช็อตนึงนี่อย่างนี้ โอเค ยิงแจ็คทำไมอ่ะแต่โอเคแจ็คมา วายได้แจ็คแน่นอนครับช็อตนี้สวย เปลี่ยนเป็นวายต่อเนื่องครับ โอเคมีต่อได้คิวไปอ่ะเอา อึ๊บ ได้วายช่องเดียวครับไปไม่สุดฮะ และสองไม้ครับ จัดงามๆหน่อย คริปโต โอ้ย เจ็บปวดแล้วครับไม้นี้ ไปต่อแน่นอนครับหลังจากความเจ็บปวดก็อัดต่อเข้าไปเลยครับ เกมนี้มันไม่มีแถมหรืออย่างไรครับสิบไม้ยังไงก็สิบไม้อย่างนั้นเลยโอ้โหเหลือจะเชื่อ เอ๋มา ไม่เข้าคิวไม่ได้ เอาแล้วไง โตเล่นกูแล้วครับโอเค ไป คิว คิวคิวช่องสามเท่านั้นครับผมต้องการ วาย ครับแล้วยังไงครับ จัดไปครับ วาย มาแล้วครับได้คิวต่อเนื่องแน่นอนถ้าได้ วาย ต่ออีกช็อตนึงโอเค อึ๊บได้แจ็คแค่นั้นเองครับได้แจ็คกับ เอ ครับได้ตัวไม่เยอะฮะยิงมาต่อสวยได้ วาย แล้วได้โน้ตโน้ตบุ๊ก สวยอยู่ สวยอยู่ช็อตนี้สวยอยู่ สิบมา สิบมาสิบมาสิบมา สิบมาครับโอเคได้ วาย ต่อเนื่องครับ โอเค โอ้โหได้แค่ เอ เหลือจะเชื่อ เจ็บปวดแต่โอเคครับ เจ็ดไม้คูณสิบสองครับ ขอหน่อยขอหน่อยขอจัดหนักๆหน่อยเถอะ เปลี่ยนเป็นอะไรครับไอโฟน โอ้โหทำไมไม่เปลี่ยนเป็น ไอโฟน หมาอีกแกตัวไป สิบไปฮะโอ้โหเป็นวิศวกรแล้วอย่างหยาบเลยครับมันยากเหลือเกินครับ ปึ๊บ สิบโอเคสวยอย่างน้อยก็ตัวคูณผมก็ดีดไปเรื่อยแล้วอะครับตอนนี้ เจ็ดแล้วเหลือห้าไม้ครับมีกำไรแล้วครับไม้เก่าอย่าไปนับมันครับ สวย ขออีก เงียบเหลือสี่ไม้คูณสิบแปดแล้วเพื่อน โอเคสวย ลงมา มองรายจ่ายไม่ออกเลยครับ เฮ้ยยี่สิบไม้ เหลือคูณยี่สิบกับสองไม้ครับคิวมาก่อน คิวมาสวย ออกแจ็ค โอ้โห จะเปลี่ยนอะไรให้สวยๆงามๆไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นเถอะ มา คิงมาคิงมาคิงคิงสิบเหลือสิบไม่มีเลยสักตัวเพื่อ เพื่ออะไรครับเนี่ยเอ๊สวยไม้สุดท้ายถอดถอดอังอังคิวสวยโอเค very good จัดไปวายมาแล้วต่อเนื่องได้แน่นอนครับ จัดไปอีกชุดหนึ่งฮะเรามีต่ออีกชุดหนึ่งครับ สวยคิวโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับสุดยอด สุดยอดโอเคครับวันนี้ขอตัวลาเลยครับได้กำไรแล้วฝากกดติดตามช่องของเราด้วยครับ Heng เจ็ดแปดเก้า Channel ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย